เฮ้ย กางเกงปีกนกมาใหม่ ต้นปีร้อนแรง กางเกงแดง แรงฤทธิ์ อืม อย่างนี้ต้องจัดหน่อยละ คลิกเลย อืม อ่า มาแล้วต้นปีร้อนแรง กางเกงแดงฤทธิ์ กางเกงปีกนก ธรรมดา สามเก้า พิเศษ ห้าเก้า หินนำโชค เพิ่มโอกาสแจ็คพอตสูงสุดที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ฟรี อ่าโอเค หมุน ปานกลาง น้อย เฮ้ย เฮ้ย เอาโอเค เอาพิเศษไปเลย ปิดการแจ้งเตือน ตอนนี้มีอยู่ แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก เพชรนะครับผม โอเค ไป ฮะ ครั้งเดียวได้ สุดยอดไปเลย ของรางวัลจะส่งเข้า เฮ้ย ครั้งเดียวได้ เฮ้ย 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 ห้าสิบเก้าเพชรเองเหรอ เฮ้ย ครั้งเดียวได้ครับผม เฮ้ย ได้จริงไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อน อ่า เดี๋ยวดูก่อน ของรางวัล อ่า ได้จริงไหมนี่ ครั้งเดียวนะ เฮ้ย ไหนอะ เฮ้ย ครั้งเดียวได้อะ ห้าสิบเก้าเพชร ไหนกางเกง เอ้า ของผู้หญิงเหรอ เอ้า ทำไมใส่ไม่ได้ เดี๋ยว อ๋อ มันมีกางเกงผู้หญิงกับกางเกงผู้ชายไง ใช่ไหม ไหนดูกัน อ๋อ นี่ไง อ๋อ อันนี้ของผู้หญิง โอเค อันนี้คือของผู้หญิงนะครับผม เดี๋ยวเราไปสุ่มของผู้ชายต่อ โอเค ไหนอะ โอ้โห ครั้งเดียวได้นะ อ่าไหนครับผมกดรับเลย โอ้ครั้งเดียวได้ ไหนมาดูของผู้ชายดิ ได้ของผู้หญิงนะ โอเคของผู้ชายมา ไป ไป เรื่อยๆ ไป อ่าจะมาตอนไหนอะ มา มาไม่มาสักทีอะ เอาไม่มา เอาเฮ้ยได้ตัวละคร จะเอาตัวละครอีกละ เฮ้ยรองเท้า เฮ้ย ไม่มาเอา เอาเฮ้ย เห็นโชคดิ เห็นโชคมาดิ เฮ้ยตัวละคร เห็นโชคมา เห็นโชคมา ได้อะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไอวอ เอ้ย เอ้ย เอา เฮ้ย อ่าได้แหละ โอ้ โอ้โห ตายตายตาย กะว่าจะหยุดสุ่มแล้ว โอ้โห มันหมดไปกี่เพชรเนี่ย ไม่ได้นับเลย โอเคคนดูนับให้ผมหน่อยละกันหมดไปกี่เพชร กางเกงผู้หญิงครั้งเดียวได้อะคิดดู แต่กางเกงผู้ชายนี่ดิ โอ้โห ตายตายตายใจหาย โอ้ โอเคสุดท้ายก็ได้มาละ ไหนไปดูดิ ไหนขอดูหน่อย เปลี่ยนตัวละครก่อน
Let's warm up.
โอ้โหโอ้โหได้มาละ สุดท้ายก็ได้มาละ ได้อะไรบ้างเนี่ย กล่องกล่องอะไรอะ โอ้โห หมดไปเท่าไหร่วะ กับกางเกงเนี่ย โอ้โห โอเคสุดท้ายก็ได้มาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ สวัสดีครับเดี๋ยวขอแอคก่อนค่อยไป